คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วันนะครับ สโมสรเมืองทองของเราก็จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมอันดับ สี่ ของตารางฟุตบอลไทยลีกอย่าง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับ เป็นไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบห้า ครับ นั่นก็คือนัดสุดท้ายของเลกแรกแล้วนะครับ ซึ่งจะลงสนามแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะฮะ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนั่นเองแหละครับ คุณผู้ชม ขอประชาสัมพันธ์แฟนคลับเมืองทองของเรากันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ เกมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก วันเสาร์นี้นะฮะ ตรงบริเวณโซน ดับเบิลยู ของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมของเรานะครับ จะมีการลงบูธอาหารเช่นเดียวกับเมื่อปีที่แล้วถ้าเกิดใครจำได้นะครับ วันที่เราเจอกับ True Bangkok United เช่นกันนะฮะ ก็จะเป็น Japanese Food Festival นะครับ จะมีการนำอาหารของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถฟู้ดทรัคนะครับ มาจำหน่ายให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราได้รับประทานกัน และที่สำคัญนะครับ อาจจะมีน้องๆนักฟุตบอลของอุระวะเรดไดมอนด์ที่เดินทางมาฝึกซ้อมกับสโมสรเมืองทองของเราอย่างริว แล้วก็เรอิเนี่ยอาจจะมายืนถ่ายรูปให้กับแฟนคลับกิเลนพยอง ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันด้วยระหว่างรอเกมการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างสโมสรเมืองทองของเรากับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ อากาศช่วงนี้กำลังดีดีด้วยนะครับ ก็ถือว่ามาเอ่อเชียร์ฟุตบอลทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับบ้านกันไปทุกคนนะครับ <laughs> หลังจากที่สโมสรเมืองทองของเราห่างหายจากการเล่นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมไปถึง ห้า นัดด้วยกันเต็มๆนะฮะ วันเสาร์นี้จะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง แฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนเป็นห่วงในเรื่องของสภาพสนามที่เราใช้จัดคอนเสิร์ต Guns N' Roses ไปใช่ไหมฮะ ตอนนี้พื้นสนามของธันเดอร์โดมสเตเดียมเกือบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ อาจจะมีบางจุดบางส่วนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะ ที่อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อเถอะว่าเกมการแข่งขันในวันเสาร์นี้จะไม่ได้ลดคุณภาพลดคุณภาพของการพาสบอลการส่งบอลเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าที่ทีมสนามของสโมสรเมืองทองของเราก็เร่งบิวอัพนะฮะให้กลับมาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแอดคิดว่าวันเสาร์นี้ก็น่าจะเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับสำหรับพื้นสนามที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนั่นเอง หลายคนแอบเป็นห่วงนะครับว่านักเตะขวัญใจของตัวเองน่ะจะกลับมาทำการฝึกซ้อมได้ไหมอย่างพี่ฟาร์มสหรัฐกัญญาโรจน์ก่อนอันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่ไปนะฮะวันนี้ก็กลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงลูคัสโฮชาที่มีอาการบาดเจ็บสะสมอาการเดิมๆของเจ้าตัวละครับวันนี้ก็กลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมได้ก็อาจจะเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเอ่อเพื่อนๆร่วมทีมนะฮะถึงแม้ว่าลูคัสอาจจะลงสนามวันเสาร์นี้ไม่ได้ก็ตามทีแต่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในการรับมือกับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้นั่นเองอ่ะก็เหลือเวลาเพียงแค่ สอง วันนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่ยังคงเชื่อมั่นยังคงศรัทธาในตัวนักเตะกิเลนผยอง แล้วก็สโมสรเมืองทองของเราก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อย่างที่แอดบอกไปว่าบริเวณโซน W ของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยจะมี Japanese Food Festival นะครับเป็นอาหารของประเทศญี่ปุ่นมาจัดบูธให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชิมอาหารญี่ปุ่นก่อนที่จะชมเกมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองล่ะครับ
Control เอ๊ะ เอา control ออกไปด้านข้าง โอเค move move ว่าง ชัด เอามามามา อ่า move ด้านข้างเออไม่ใช่ส่งนู่นน่ะ forward เข้ามาหน่อย Yes okay good step เรียบร้อยอย่างนี้ก็ได้ ได้หลายรูปแบบไม่ได้ตามโอ เคครับ